ในคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา ได้กล่าวถึงภพภูมิที่ต่ำและเวทนาอย่างยิ่ง คือ เปรต เปรต คือผู้ที่ตายไปแล้ว แต่ยังตกอยู่ในผลแห่งอกุศลกรรมที่ตนเคยกระทำไว้ โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากความตระหนี่ โลภ โกรธ และการเบียดเบียน เปรตมีอยู่หลากหลายประเภท และเหล่านี้คือสี่กลุ่มกรรมหลักที่นำไปสู่ความทุกข์ทรมานนั้น เปรตจากความตระหนี่ ผู้ที่ไม่เคยให้ทาน อิจฉาผู้อื่น ขัดขวางไม่ให้คนทำบุญ แม้จะทำบุญก็ทำเพียงเพื่อโอ้อวด เมื่อสิ้นชีวิต กลับต้องกลายเป็นเปรตที่หิวโหย ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ มีปากเล็กเท่ารูเข็ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เปรตจากความโกรธ อาฆาต ผู้ที่ชอบด่าว่าผู้อื่นด้วยวาจาร้าย ด่าครูบาอาจารย์ พ่อแม่ หรือผู้มีศีล กล่าวคำหยาบ เสียดสีถากถาง ผลกรรมทำให้กลายเป็นเปรต ถูกไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา เหมือนอยู่ในนรกที่ไม่มีวันดับ เปรตจากการเบียดเบียน ผู้ที่เคยเบียดเบียนสัตว์ หรือโกงทรัพย์สินผู้อื่น ยืมแล้วไม่คืน หรือแม้แต่ยักยอกของสงฆ์ ต้องกลายเป็นเปรตรูปร่างพิกลพิการ แม้พยายามกิน ก็ไม่อิ่ม ไม่หลุดพ้นจากความทรมาน เปรตจากการลบหลู่พระศาสนา ผู้ที่ลบหลู่พระสงฆ์ ขโมยของวัด ใช้ของสงฆ์โดยไม่เกรงกลัว แม้ทำบุญก็แฝงเจตนาไม่บริสุทธิ์ เมื่อดับขันธ์กลับไปสู่เปรตภูมิ ที่ทุกขเวทนาอย่างสาหัส บางตนถูกไฟเผาทั้งร่าง บางตนกลายเป็นอสุรกายที่ไร้แสงธรรม หากไม่อยากตกสู่อบายภูมิเช่นนี้ เราจำเป็นต้องมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความเมตตา หมั่นให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่พูดคำหยาบ ไม่โกรธ ไม่เบียดเบียน ไม่โกง ไม่ลบหลู่ศาสนา และที่สำคัญที่สุด จงเคารพในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อให้แสงธรรมเป็นแสงนำทางในภพหน้า